ที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์ ขออนุญาตประกาศครับผมคณะญาติโยมที่เดินทางจากฮัมบวร์กรถจะออกไป
โอ้โห
เอปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโก โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิ สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พา ลัง
พระพุทธานุภา
เวนัสัมปธรรมานุภาเว นัสัมปสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิฏกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพ เต อุปัท วาสาเพเททุนนิมิตาสาเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏทิธนังลาภังโสทิภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสัตวาสาจายุยยีวสิ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
ฮัลโหลในการนี้พระเดชคุณ ทุกรูปและห้าสิบเก้าวัดนะครับที่เป็นพระ ที่มาประธานองค์เล็กนี้ถวาย สิบเก้ารูปห้าสิบเก้าวัดนะครับเป็นประจำวัด แล้วก็มี
พระพุทธรูปไม่ได้ให้เรานะคะ เราถวาย
ผู้ใดยังไม่ได้ให้ท่านไกลไกลทองดูดีๆ
พระพุทธรูปจะถวายนะคะ น้อมถวายประจำแต่ละวัดนะคะทั้งหมดห้าสิบเก้าวัดเจ้าค่ะ และของกระเป๋าค่ะลำเลียงมาเลยค่ะกระเป๋าใบเล็กและ ค่ะ ค่ะ ในนามคณะกรรมการวัดพุทธบารมีฮอลแลนด์หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะคะมีการใดที่ทำไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ ในนามคณะกรรมการขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมทุกท่านอย่าได้มีกรรมใดต่อกันนะคะกลับไปก็มีแต่สิ่งดีงามมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะและขนบุญไปฝากคนที่บ้านเยอะๆนะคะสาธุ สาธุสาธุมีคนกล่าวไว้ว่า ใครที่เกิดมานะคะ มีเทวดาคุ้มครองนั่นคือคนที่บ้านรักมากมากค่ะ ค่ะ จ้ะ เนาะถ้าไม่อย่างนั้นเชื่อไหมไม่เชื่อเอาเงินมาถวายวัดสิคะมาถวายบุญก่อนกลับบ้านเรามีกระเป๋าเล็กๆแบบนี้ให้คุณบูชากลับบ้านด้วยนะคะ สาธุ สาธุสาธุภาพนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์และตอนนี้ขอเชิญทุกท่านนะคะก็ลูกเดินออกจากบริเวณนี้นะคะเพราะว่าพระสงฆ์ท่านจะ ออกไปเหมือนกันค่ะ ออกได้ทั้งสองทางนะคะก็ขอกราบขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเก็บบุญไปเยอะๆนะคะ สาธุ สาธุสาธุค่ะ